สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ ติดตามชมช่องสวนสบายๆอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 4 มิถุนายน 2567 ครับ ทุเรียนของสวนสบายๆเนี่ย อายุได้ 3 ปี กับ 7 เดือนแล้วครับ ปลูกไว้จำนวน 70 ต้น ในพื้นที่ 1 ไร่ 1 งานเศษ ระยะปลูก 6 คูณ 5 เมตร ปลูกซะแน่นเลยครับ อยากได้ทุเรียนเยอะๆ <laughs> ช่วงนี้เข้าหน้าฝนครับ ก็เลย มาตัดแต่งกิ่งทุเรียน ตัดกิ่งที่ ไม่ต้องการออกไปครับ ทำให้ทรงพุ่มโปร่ง ในหน้าฝนแล้วครับ 70 ต้นเนี่ย มีอยู่ 3 ต้น ที่ติด ลูก ในปีนี้นะครับ นี่ต้นนี้ก็แต่งไปเรียบร้อยแล้วครับ นี่เหลือกิ่งประมาณนี้ครับ บางต้นก็ยังไม่ได้แต่งครับ <laughs> ต้นนี้เนี่ยยังไม่ได้แต่งครับ ต้นนี้ติดลูกด้วยนะครับ แต่มีมือดี <laughs> มือดี มาตัดทุเรียนออกไป ทุเรียนยังอ่อนนะครับ แต่เขาก็ตัดออกไป นี่ครับ เหลือแต่ขั้วมันนะ <laughs> นี่ตัดออกไป เกลี้ยงเลยครับต้นนี้เนี่ย อายุได้ 60 วัน มาตัดออกไปละ ทำบุญทำบุญช่างหัวมัน <laughs> ต้นนี้ก็แต่งเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ เหลือกิ่งประมาณนี้ครับ ส่วนต้นนี้ ติดลูกเหมือนกันครับ เหลืออยู่5ลูกเลยครับ แล้วก็เหลือติด ผลอยู่ ต้นเดียว ลูกโตทีเดียวครับ5ลูกนี้เนี่ย ผมกลัวเหลือเกิน <laughs> กลัวมือดีจะเอาไปอีก ตอนนี้ เหลืออีกประมาณ50วัน จึงจะตัดได้แล้ว ผลเนี่ยเริ่มแก่แล้วครับ อย่ามาเอาไปอีกนะครับเหลือแค่5ลูกแค่นั้นเอง เป็นความ น่าภูมิใจครับ อย่างน้อยก็ติดหมากติดผลให้เราได้เห็นแล้วครับ ทุเรียนแปลงนี้เนี่ยปลูกอยู่ที่ บ้านคำโทนอำเภอนาจลวย จังหวัดอุบลราชธานีครับ สภาพดินเนี่ยเป็นดินทราย ก็พิสูจน์ให้เห็นนะครับว่า ปลูกทุเรียนได้เช่นเดียวกัน อายุ3ปี7เดือน ติดหมากติดผลแล้วครับ มีอยู่5ลูก ที่มันยังหลงเหลือ จากมือดี ยังไม่ได้ตัดไป <laughs> อย่ามาขโมยกันเด้อ ของหวงเด้นี่ พาเพื่อนๆมาชมความสำเร็จ จุดเริ่มต้นของความสำเร็จ แค่นี้ก็ดีใจแล้วครับ สวัสดีครับ